สินค้าเรามีห้าประเภทค่ะคือสินค้าเพื่อสุขภาพนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ยาอยู่หึงเมื่อกี้นะคะแล้วก็อีกหลายหลายตัวในธุรกิจในในบริษัทนะคะสินค้าทางการเกษตรค่ะสินค้าทางการเกษตรเนี่ยบริษัทเครือข่ายหลายบริษัท ไม่มีนะแต่ของเรามี นะคะ สินค้าอุปโภคบริโภคค่ะคุ้นไหมคะ คุ้นไหมอ่าเรามีพันธมิตรเข้ามาร่วมนะคะทุกคนสามารถเปลี่ยนรายรับเป็นรายจ่ายได้สะดวกแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อเท่านั้นเองนะคะเครื่องสำอางค่ะ อีกประเภทหนึ่งก็คือสินค้าอื่นๆนะคะ ข้อที่ห้าเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของบริษัทเราค่ะคือคุณสามารถซื้อรถยนต์ทาท่าโปรตอนมิตซูบิชิหรือเชฟโรเลตแล้วคุณมีรายได้กลับคืนมาในขณะที่ถ้าคุณไปซื้อที่อื่นคุณก็ ไม่ได้อะไรเลยจ่ายแต่เงินอย่างเดียวนะคะประกันพรบประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุมีหมดเลยค่ะเห็นไหมว่าเฉพาะสินค้าเราหลากหลายไหม หลากหลายนะคะทีนี้มาดูค่ะการเริ่มต้นธุรกิจไม่ยากค่ะใครเป็นคนใหม่บ้างยกมือขึ้นค่ะ คนใหม่หลายคนเลยแสดงว่ายังไม่สมัครใช่ไหมคะ ยังไม่สมัครใช่ไหมวันนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบได้ไหม <laughs> ดูค่ะชีวิตที่ดีขึ้นแรกเริ่มต้นที่จ่ายแค่สี่ร้อยห้าสิบนะคะดูนะคุณจ่ายสี่ร้อยห้าสิบคุณจะได้ผลิตภัณฑ์ยาไปหนึ่งขวดค่ะแล้วก็คู่มือ แคตตาล็อกนะคะแล้วก็ได้กำไรจากการขายปลีกแล้วก็มี รหัสสมาชิกนะคะคุณสามารถทำบัตร เอ ที เอ็ม กับบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรสมาชิกกับธนาคารกรุงเทพหรือธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้สังเกตไหมว่าตรงนี้ค่ะธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยพาณิชย์ ฟังแค่นี้คุณรู้สึกมั่นคงขึ้นไหมคะ บริษัทเราไม่สามารถออกบัตรสมาชิกได้เองคุณต้องไปทำที่แบงก์ดูหรูไหมคะดูดีไหม ชีวิตเราดูดีขึ้นตั้งแต่เราคิดที่จะยกระดับตัวเราเองแล้วล่ะค่ะนะคะดูค่ะต่อไปค่ะ อ่า ลำดับที่สอง คุณทำตัวเองให้เป็นตำแหน่งทองค่ะด้วยการมียาขวดใหญ่ คุณจ่ายค่าสมัครก่อนสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะอันนี้จ่ายครั้งเดียวตลอดชีวิตนะไม่ต้องต่ออายุนะคะ ถือว่าทิ้งไปเลยเพื่อแลกกับอนาคตที่ดีนะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะบวกกับได้ยาขวดเล็กอีกขวดหนึ่งจะได้สี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนน ขวดใหญ่นะคะอีกสองขวดรวมทั้งหมด สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนคุณจะมีตำแหน่งเป็นตำแหน่งทองคุณได้รับคุณจะมีสิทธิ์ได้รับรายได้ทั้งหมดแปดช่องทางของบริษัทนะคะนี่คือตำแหน่งที่สูงสุดในบริษัทแล้วนะคะทีนี้ดูค่ะมันใช้เงินทั้งหมด หกพันหนึ่งร้อย บาทรวมค่าสมัครแล้วนะคะต่อหนึ่งหน่วยธุรกิจค่ะ ทีนี้มาดูค่ะแผนการตลาดเราไม่ยากค่ะ ดูนะคะ คุณเนี่ยคือตอนนี้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแล้วนะคะบริษัทบอกว่าคุณทำงานแผนเดียวแต่คุณรับรายได้สองแผนนะคะคือแผนรายวันและรายเดือนนะคะคุณดูค่ะ แบ่งซ้ายกับขวาธุรกิจเราของเราเนี่ยบอกว่าคุณแค่ชวนคนสองคน นะคะมาอยู่ด้านซ้ายหนึ่งคนด้านขวาหนึ่งคนโดยที่ให้เขาทำเหมือนเราค่ะสี่ร้อยห้าสิบและเป็นตำแหน่งทองทำได้ไหมคะ ทั้งชีวิตคุณรู้จักคน ถึงไหมคะสองคน ใครรู้จักไม่ถึงบ้าง มีไหมคะอ๋อไม่มั่นใจค่ะว่าแค่คุณรู้จักคนสองคนน่ะคุณก็สำเร็จได้คุณรวยได้ค่ะ ดูนะคะ เนี่ยพอกอกับขอมาสมัครปั๊บทำเป็นเหมือนเราทุกอย่างเลยนะคะ เงินจะเข้าบัญชีคุณ หนึ่งพัน บาท เห็นไหมในขณะเดียวกันในกอในขอก็ไปชวนเขาอยากมีรายได้ไหมคะอ่าอยากมีรายได้เขาก็ทำต่อในเมื่อเขาทำต่อเนี่ยในกอกับขอก็จะได้ตามสิทธิ์ของเขานะคะในขณะเดียวกันถ้าในกอในขอไปขยายงานเนี่ยจะทำให้เราได้ด้วยเห็นไหมคะหนึ่งข้างนี้สองข้างขวาขวาสองข้างซ้ายสองขวาสองเนี่ยก็จะเราเงินก็จะเข้าเราอยู่ที่สองพัน ดูนะคะเห็นไหมสองอืมสองพันบาทนะคะ ในขณะเดียวกันหนึ่งกับสองก็อยากได้เงินเขาก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะเห็นไหม บริษัทเราบอกว่า บริษัทเนี่ยไม่มีการตัดทิ้งใดๆทั้งสิ้น สะสมให้ตลอดชีวิตนะคะคุณดูนะในเมื่อมีคนใต้ล่างเราทำงานบางทีเนี่ยเราเนี่ยทำงานคนเราทำงานก่อนแนะนำกกับขอมาหลังจากนั้นหนึ่งสองสามสี่บางทีเราไม่รู้จักใช่ไหมคะ ไม่รู้จักแต่เขาทำงานเราได้เงินไหมคะได้เงินเห็นไหมคะเราบอกมันง่ายๆถ้าข้างซ้ายขยายมาแปดข้างขวาขยายไปห้า บริษัทจะจ่ายให้เราจับคู่ ห้าพัน ค่ะที่เหลือสามบริษัทจะยกยอดคิดเงินให้เราในครั้งถัดไปคือไม่มีการตัดทิ้งใดๆเลยค่ะ สะสมให้คุณตลอดคุณเก็บเงินได้ตลอดนะคะ แล้วบริษัทบอกว่าถ้าคุณมีหนึ่งหน่วยธุรกิจ วันใดวันหนึ่งที่มันขยายไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่รู้ตัวถูกไหมเพราะว่าคนคนใต้สายงานคุณทำงานคุณไม่รู้จักเขาถ้ามาถึงซ้ายสิบห้าขวาสิบห้าหนึ่งหน่วยธุรกิจบริษัทบอกว่ามอบให้เลยค่ะวันละหมื่นห้า ดีไหมคะบอกปกติทำงานกันเดือนละ หมื่นห้ากับอันนี้วันละหมื่นห้าน่าทำไหมคะ น่าทำแต่จะหลับกันแล้วเหรอคะ <laughs> เสียงไม่มีเลยนะคะอ่าดูค่ะบริษัทบอกว่าไม่มีการตัดทิ้งใดๆทั้งสิ้นคุณดูนะคะนี่คือสุดยอดแผนธุรกิจไม่ตัดทิ้งเลยนะคะวันใดวันหนึ่งถามว่าข้างซ้ายหกร้อยข้างขวาหกร้อยถึงไหมคะ เพราะมันไม่ตัดทิ้งไม่ต้องต่ออายุสมาชิกไม่ต้องรักษายอดทุกๆหน่วยธุรกิจสะสมให้คุณตลอดชีวิตนะคะคุณดูค่ะหกร้อยหกร้อยเป็น manager รายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่คุณบอกว่าทำไปเรื่อยๆมันจะสะสมไปเรื่อยๆเลย คุณก็ทำเพิ่มไปอีก พันแปด พันแปด คุณเป็น director รายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และ ทำต่อไปเรื่อยๆก็คือ สี่พันสองร้อย และ สี่พันสองร้อย ซ้ายกับขวาก็จะเป็น President รายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทคือแมวเนี่ยเป็นคนที่สงสัยและไม่เชื่อใครง่ายๆแมวเงินเดือนหมื่นห้าห้าหมื่นหรือแสนเนี่ยแมวไม่สนใจหรอกเพราะมันเป็นรายเดือน แมวอยากรู้ว่าถ้าขึ้นตำแหน่งแล้วรายวันมันเท่าไหร่แมวก็เคยไปค้นหามาแล้วนะคะไปดูมาแล้วโดยถัวเฉลี่ยเนี่ยถ้าคุณมีองค์กรหกร้อยซ้ายหกร้อยขวาเนี่ยขั้นต่ำ manager เนี่ยวันละ หนึ่งพัน นอนกินไปเลยค่ะ เชื่อไหมขั้นต่ำนะคะได้แน่นอนค่ะเพราะสายงานคุณทำงาน ถูกไหมคะถ้าคุณมีพันแปดพันแปด director ขั้นต่ำที่แมวเห็นนะวันละห้าพันค่ะ รายเดือนไม่มีค่าเลยถูกไหมแต่เขาบังคับให้คุณเอาเอาไหมคะ เออเป็นแมวมันก็ลืมไปเลยรายเดือนวันละห้าพันนะใช่ไหมคะแต่เขาให้ก็เอาอะนะดีกว่าดีกว่าเล่นตัวเลยเอาเงินดีกว่าอ่ะดูค่ะ President เนี่ยขั้นต่ำค่ะอยู่ที่วันละสองหมื่น นะคะต่อวันนะแต่รายเดือนก็ให้อีกก็เอาไปเถอะค่ะนะคะอ่าดูค่ะ นอกจากนี้นะคะทันทีที่คุณขึ้นตำแหน่งเนี่ยบริษัทบอกว่าจะให้ประกันอุบัติเหตุคุณด้วยนะเมื่อกี้หนึ่งล้านบาทแล้วมีสิทธิ์ท่องเที่ยวทั่วโลกและที่สำคัญคือเป็นมรดกตกทอดให้ลูกเราด้วยคือกรณีที่หากเราทำถึงตำแหน่ง President แล้วนะคะแล้วเราเป็นอะไรไปนี่คือสุดยอดธุรกิจนะเราเป็นอะไรไปลูกของเราอะค่ะหรือแม่ของเราที่ยังมีลมหายใจอยู่อะจะได้รับในสิ่งที่เราทำไว้โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนใหม่ไม่ต้องนับหนึ่งใหม่สุดยอดไหมคะ อ๋อมีธุรกิจไหนให้แบบนี้บ้าง บริษัทของเราไม่รักษายอดค่ะ คุณไม่ต้องกังวลว่าถ้าคุณเป็นอะไรไปแล้วลูกคุณสองขวบจะต้องเอาเงินมาจ่ายรักษายอดเพื่อที่จะให้ได้เงินเดือนไม่มีค่ะที่นี่โอนให้ทันทีค่ะถ้าคุณระบุว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์ ชัดเจนไหมคะวันนี้แมวไม่ได้ชวนไม่ได้ชวนให้คุณเลิกจากงานประจำแต่ให้ชวนให้ทุกคนเนี่ยหาแผนสำรองชีวิตค่ะคุณมั่นใจแค่ไหนว่าวันนี้คุณมีความสุขพรุ่งนี้คุณจะ ไม่พิการ พรุ่งนี้คุณจะไม่โดนรถชน พรุ่งนี้คุณยังมีลมหายใจอยู่คุณเอาอะไรมาการันตี ไม่มีใครการันตีได้ค่ะที่นี่ไม่ได้แนะนำให้ทำให้คุณทำประกันชีวิต แต่แนะนำให้ทุกคนมีมีแผนสำรองชีวิตเอาไว้นะคะเพื่อคนข้างหลัง ที่สุดยอดไปกว่านั้นสิ่งที่เราทำเมื่อกี้ค่ะมันจะมีรายได้แผนรายเดือนให้ด้วยคุณทำแค่เพียงแผนเดียวค่ะบริษัทจะต่อให้ด้วยในแผนรายเดือนทุกๆหนึ่งลูกที่มีคนมาต่อคุณจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ คือ แปดบาทห้าสิบ ต่อลูกอย่าคิดว่าน้อยนะคะเพราะบริษัทบอกว่าถ้ามันขยายไปเรื่อยๆบริษัทจะจ่ายลึกไปจนถึง กี่ชั้นคะสามสิบชั้นค่ะสามสิบชั้นเป็นเงินเท่าไหร่คุณดูนะ นี่แค่สิบชั้นเอง แปดพันเจ็ดร้อยสี่ บาทต่อเดือนดีไหมคะ ดีอ่ะดูค่ะถ้าเกิดขยายไปหลายๆชั้นมากกว่านี้ สามสิบชั้นเป็นเงิน เก้าล้านกว่าบาทปัจจุบันยังไม่มีใครได้เลยคุณทำให้ถึงแล้วกันบริษัทรองรับความต้องการของคุณของคุณได้เต็มร้อยอยู่แล้วนะคะ
ตั้งใจตั้งใจจะมาฟัง
อ่าดูค่ะสรุปค่ะสรุปง่ายๆวันนี้คุณไม่ต้องลังเลค่ะคนที่ผ่านธุรกิจเครือข่ายของบริษัทอื่นมาดิฉันมั่นใจว่าคุณมีความคิด คุณวิเคราะห์ได้ นะคะวันนี้ดิฉันแค่เปลี่ยนให้คุณเปลี่ยนความคิดเพื่อชีวิตคุณเปลี่ยนแค่นั้นเองข้อดีของบริษัทของเรานะคะไม่ต้องรักษายอด เห็นไหมคะไม่ต้องต่ออายุสมาชิก ตำแหน่งที่ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นเลยค่ะไม่มีใครเกี่ยวคุณลงมาได้ นะคะในขณะเดียวกันไม่ต้องรักษาคุณสมบัติค่ะเพราะรายเดือนที่คุณได้คิดจาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั่วโลกคุณไม่ต้องเอาชีวิตไปฝากไว้กับใคร ถ้าคุณคิดจะก้าวไปข้างหน้านะคะ เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ค่ะ งานนี้นะคะ confirm ค่ะลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตไม่ต้องคิดมากค่ะแค่อยากรวยนะคะพระเจ้าไม่ช่วยคุณนะคะถ้าอยากรวยแต่ไม่ลงมือทำนะคะสุดท้ายค่ะไม่อยากจะอะไรมากแค่อยากจะฝากไว้สักอย่างหนึ่งนะคะสุขเพียงไหนขอเพียงใจเราไขว่คว้า ให้ได้มาดังที่ฝันอย่าหวั่นไหว อุปสรรคนั้นมากมายอย่าถอยไป ขอเพียงใจไม่ยอมมันฝันเป็นจริงค่ะ